3ตัวนั่นแหละคุณไปเทียบเคียงชุด3ตัว คุณก็จะมองออก บอกอะไรเขาไปหูในบันเขาหูแล้วเขาอั้นแล้วคุณจะว่าอะไรนะอุตส่าห์ แปลไทยเป็นไทยนะจำไปตลอดชาติเลยครับนะของอาจารย์กรจำเลขท้ายเลข3ตัวเท่านั้นไม่ว่าสูตรไหนเลขอะไร เข้าใจตามนี้นะครับไม่ต้องมาขอเน้นๆนะครับ ที่ให้รวมก็แล้วแต่สูตรไหนก็แล้วแต่เพราะว่าทุกสูตร ไม่ว่าใบฟ้าหรือนะ ที่เป็นของกรกาฬสินธุ์เนี่ย คนคนเดียวทำนะครับเหมือนกันทุกอย่างทุกประการนั่นแหละนะพูดแค่นี้เข้าใจเนาะ นะครับเดี๋ยว แค่นี้น่าจะรู้อยู่หรอกนะเดี๋ยวอยาก รู้จริงๆอาจารย์ถึงบอกว่าให้เข้าห้องไลน์ นะถ้าคนที่อาจารย์พูดเมื่อกี้มันก็ทะลุปุกโป่งเขาจำคำพูดของอาจารย์แล้วก็กลับย้อนไปดูไลฟ์ที่อาจารย์ไลฟ์ครั้งก่อน ก็เห็นหมดแล้วแหละรู้ด้วยนะครับนะ ดูนะครับอ่างน้ำมนต์ นะของอติสัมพอทอง เนี่ยมี5ไหมเอ่ย มีแค่นี้นะครับ ชุดเดียวด้วยนะ แปลกอยู่ไปดูเมื่อวาน นะครับ เพิ่งไปดูเมื่อวานแต่แนวทางของอาจารย์ให้ตั้งแต่ หวยออก2วันแรกนะครับดู ค่อยคิดเอานะครับ คิดเอา และก็ของหลวงพ่อ คิดเอานะครับ นะคิดเอานะครับมันอยู่ในนี้แหละในอ่างน้ำมนต์ก็เทียบชน มีไหมครับ มี2ไหมครับมี5ไหม มี อยู่ในนี้นะครับ เป็นการบ้านครับเป็นการบ้านนะให้การบ้านไปคิดเอานะ นั่นแหละประมาณนี้นะ คนคนเดียวทำไม่ว่าจะเป็นใบฟ้าก็แล้วแต่นะครับ คนคนเดียวกันให้ ก็ถูกเหมือนกันนั่นแหละ แต่ใบฟ้าเนี่ยมันก็จะให้ ตัวเด่นไป2ตัว แต่ของอาจารย์นะขึ้นบนอย่างเดียวกับล่างอย่างเดียวเนาะล่างคือล่างบนก็คือบนไม่แยกให้ แต่ของใบฟ้ามันรวมบนรวมล่างเท่านั้นนะครับ เลข3ตัวก็คือมันไม่ใช่ล่างนะครับจำไว้นะเลข3ตัวไม่ใช่ล่างนะ เลข3ตัวก็คือเลขบน แต่ กันล่างก็คือน้อยหน่อยอย่างนั้นนะวิธีเล่น นะเป็นความรู้นะครับอย่าไปถามเขาเขาจะว่าขายงู จำไว้เป็นความรู้ประดับมันสมองของเราไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อาจารย์กลับไหมบนหรือล่างหรืออะไรอย่าไปถามเขาเขาให้แล้วมันอยู่ที่ดวงใช้ดุลพินิจเราจะซื้ออะไรจะทำอะไรเป็นสิทธิ์ของเราเงินของเราเราลงทุนนะครับไม่มีใครมาไม่จ่ายค่าหวยแทนเรานะครับเราได้เราก็เป็นคนได้เราเสียก็เราเป็นคนเสีย จะทำอะไรเราต้องมีสติ คิดเอาให้ควรไตร่ตรองเอานะครับเนี่ยอาจารย์เป็นผู้ให้แนวทางเท่านั้นนะครับ มันเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเป็นทั้งไม่มาเป็นทั้งมานะ ถ้ามันเดินต่อไปมันก็มาถ้ามันไม่เข้าก็นะก็เป็น ธรรมชาตินะครับเลขมีเข้ามีหลุดคิดอันนี้เป็นเพียงแนวทางเป็นสถิติ ในการ ตัวเลขนะครับ ส่วนวันพฤหัสเนาะหวยออกวันเสาร์เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเป็นเน้นเดี๋ยวจะวงกลมให้ สำหรับบน แต่นี้ก็สำหรับ น่าจะมองออกแล้วล่ะ น่าจะมองออกแล้วล่ะอาจารย์ไลฟ์ให้ตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้วนะ รัฐบาลน่าจะรู้เลยนะรู้เลย ลองไปย้อนอาจารย์เขาบอกว่าให้แชร์นะครับให้แชร์แล้วไปย้อนดูมาปฏิปต่อเอา อย่างนี้คือการบ้าน นะการบ้านใครอยากไปเห็นนะครับเข้าไปในห้องลับห้องแนวทางเพื่อรักษาผลประโยชน์ของสมาชิกผู้ติดตาม นะและฝากอีกนิดหนึ่งอย่าไปหลงกรกาฬสินธุ์ที่เขียนลายมือนะเขียนลายมือทุกอย่างเลยนะครับที่เป็นเขียนลายมือของปลอมนะครับนะของปลอมเท่านั้น นะอาจารย์ไม่ได้เขียนมาเป็นปีนะครับเขาเอาของเก่าของเดิมมาเขียนนะครับจำไว้นะครับอันนี้ ฝากแจ้งประชาสัมพันธ์ ประมาณนี้นะครับนะขอให้ไปจับไปซื้อไปหาไม่ว่าจะเป็นลาวเป็นไทยนะล่างคือล่างบนน่าจะรู้ออกนะมองออกมองภาพมองออกหมดแล้วล่ะนะปฏิปต่อ นะบนอาจจะไม่วงกลมให้แต่ในห้องนะทุกคนก็จะเห็นแล้วแหละวงกลมสองหางบนสองหางล่างสองหางแต่ชุดรวยก็สามหางเหมือนเดิม นะครับชุดรวยสามหางเหมือนเดิม เนี่ยอยากเห็นก็ไปเข้าห้องนะครับเราพูดออกนะขณะนี้นะหรือเขาไปลงในchannel YouTube ก็เป็นไปได้หมดนะครับนะรักษาผลประโยชน์ของสมาชิกนะประมาณนี้นะครับทุกคนขอให้ทุกคนไปจัด ร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆปังๆกันทุกคนครับสวัสดีครับลาไปหรือยังครับอาจารย์ แชร์ไปนะครับนะอาจารย์จะไม่ก่อกลับเนาะเดี๋ยวจะให้ ไทยดีกว่าเนี่ยเอาล่างก่อนนะเพราะว่า บางคนก็ไม่เห็นอันนี้นะครับคือแนวทางล่าง ฟันล่างสองนะครับ สี่หางกันเบิ้ล2 2ให้ไปตั้งแต่ไลฟ์ครั้งแรกคือชุดนี้แต่ยังไม่ได้ฟันเดี๋ยวฟันล่างอันนี้คือรัฐบาลห้ามไปซื้อบน เล่นล่างอย่างเดียวอาจารย์แค่ให้บนมาล่าง แต่ก่อนเนี่ยจะถามว่าซื้อบนไหมคะซื้อล่างไหมคะกลับไหมคะอยู่ อันนี้ก็ล่างก็คือล่างเด็กก็ต้องมีกลับนะครับไม่กลับก็แล้วแต่คุณ <laughs> ไม่กลับมันก็ตับแตกนะ แต่มันก็ออกตรงๆนะครับฟันแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะออกตรงออกกลับเราก็ไม่รู้เนาะนะ เพื่อความไม่ประมาทเรากันไว้ให้ดีที่สุดนะครับอันนี้คือล่าง เดี๋ยวฟันล่างนะครับลอตเตอรี่เนาะ ให้หนักกว่าเพื่อนนะครับฟันล่างมีกี่ล่างนะ ให้ฟันไป2หางนะครับเมื่อกี้ให้2หาง เน้น2หางเนี่ยครับนี่คือล่าง ลอตเตอรี่ก็หาซื้อก็ให้หนักตัวนี้นะแต่ซื้อทุกตัวนะครับ ซื้อทุกตัวแต่หนักตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าอาจารย์ให้2หางเน้นก็จะเล่น นะมันเป็นไปได้นะครับในเลข4หาง5หางกับตัวเบิ้ล นะครับแต่อาจารย์เน้นทุกทีมันก็มาตัวเน้นแต่เราก็ไม่รู้ว่าต่อไปมันจะมาตัวเน้นไหมนะครับ กันไว้นะครับแต่ว่าให้หนักตัวนี้นะครับเน้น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 นะเน้นเน้นบางคนจะเล่นแต่เน้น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 แต่ไปออกตัวไม่เน้นก็มีบ่อยนะครับจากในห้องของอาจารย์ ในแนวทางหวยหุ้น มันออกตัวไม่เน้นก็มีเน้นที่ให้นะครับมันน้อยหาง เล่นไปแต่ให้หนักอันนี้คือล่าง ต่อไปแนวทางบนพร้อมดูยัง นะครับจับนะครับช้า อัดเลยนะครับบอกไว้ก่อน นะเลทรถนะครับนับปล่อยออกเลยอั้นเลยนะครับ สมาชิกของอาจารย์จัด แล้วเนี่ยนะมันมีหลายห้องนะครับนะเล่นคนละ user นะครับหลายห้องห้องละ500กว่าคนเนี่ย500คนเนี่ยนะครับพอ limit ไม่ได้500อ๋อมันก็หลายพันนะครับ7-8 ห้อง8 5 40ก็ 4,000 แล้วนะ ยังไม่รวมกลุ่มนะครับกลุ่มเซต ฟันบน5นะครับ5เท่านั้น ชัดเลยเนาะ5เท่านั้นนะครับ เนี่ยงวดที่แล้วก็มาตรงๆนะครับมาตรงๆ7เท่านั้นเน้นไป2หาง70 71นะอันนี้คือรัฐบาลไทย เห็นแล้วเนาะ ไปย้อนดูของเดิม นะครับที่อาจารย์ ให้ไป บางคนก็ยังไม่รู้นะครับถ้าสังเกตของรัฐบาลชุดรวยของอาจารย์หนูเล่นแต่ชุดรวยชุดรวยก็ถูกสิครับ3หางชุดรวยงวดที่แล้วนะครับ3หางนี้ นะครับคุณก็ต้องเล่นเลขท้าย3ตัวนี้คือชุดรวยนะครับอาจารย์ให้670แล้วก็471นะมันคุณก็เล่นเลขท้ายเลข3ตัวนะครับแล้วก็876เล่นก็70 71 76ถูกไหม แต่อาจารย์มาเน้นให้2หางก็ตัดไปนะอาจจะหนักหน่อย70 71ก็ถูกนะในห้องอาจารย์หนูเล่นที่ชุดรวยเอาชุดรวยก็ดีสิครับก็ถูกอันนี้คือชุดรวย3ตัวงวดที่แล้ว บอกว่าเล่นแต่ชุดรวยไม่ถูก อาจารย์ก็งงอ๋ออยากรวยเล่นแต่3ตัว ไอ้2หางนะครับในห้องหรือไลฟ์สดอาจารย์ก็ให้แบบนี้ ก็เปรียบเทียบกันอันนี้ก็วิเคราะห์คนเราเนาะ ให้แบบนี้แล้วไม่รู้จะซื้อแบบไหนก็ไม่รู้แหละนะคุณก็หนักไปนะครับหนักแต่อาจารย์ก็เล่นทุกตัวมาหนักตัวนี้ที่โชว์ผลการซื้อให้ดูด้วยเนี่ยให้คิดเนี่ยคืองวดที่แล้วนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ให้ดู อีกให้เอาไปคิด ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับงวดที่แล้วลอตเตอรี่ก็ อาจารย์ก็บอกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งไงก็ซื้อทั้งลอตเตอรี่ให้ดูซื้อทั้ง ออนไลน์ให้ดูอย่างนี้นะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอันนี้เรื่องของโชคของคนเนี่ยอาจารย์เล่นแบบนี้นะ ก็เล่นตามอาจารย์นะ ถูกไหมครับอันนี้คืองวดที่แล้วนะครับเขามาตรงๆเนี่ยนะ อันนี้ก็เรื่องของดวงคนเนาะ ยังฝังใจกับเจ๊กับแม่อยู่นะ ก็ไม่ว่ากันนะครับเรื่องของดวงของคน นะครับเรื่องของดวงของคน เมื่อกี้บนเห็นแล้ว เดี๋ยวให้คิดนิดหนึ่งนะครับเนี่ยเมื่อวาน ไปทำบุญนะให้ดูอ่างน้ำมนต์ ในอ่างน้ำมนต์นะครับงวดที่แล้วอาจารย์โฟกัส พยายามโฟกัสมาที่ตัวนี้ ที่บอกว่า1เพราะว่าไฟฟ้าอาจารย์ให้เด่น1เล่นได้2หางไฟฟ้างวดที่แล้วคือ16และ17เท่านั้น นะครับ นะงวดที่แล้วนะครับอาจารย์ไลฟ์อาจารย์ก็บอกเนี่ยครับใบฟ้าก็ของอาจารย์ แต่มันให้1นะครับ1มันก็มาหลักร้อยและหลักหน่วยออก171นะมันมา ถูกไหมนะถ้าคนเทียบเคียงจำคำพูดของอาจารย์และปฏิปต่อหรือจำเลขท้ายเลข3ตัวทุกสูตรของอาจารย์ได้ก็เล่นไม่ต้องไปเล่นอะไรนะครับอันนี้คือเลขไฟฟ้า และก็โฟกัสของงวดที่แล้วไปที่อ่างน้ำมนต์นะครับ งวดที่แล้วอ่างน้ำมนต์ อาจารย์พยายามโฟกัสมาที่1ก็อยากจะบอกอยู่ อ่างน้ำมนต์นะครับก็จะชี้ให้ดูอยู่อย่างนี้7121นะดูตัวเนี้ย หรือตัวแดงๆเนี่ยพยายามโฟกัสเพราะหนึ่งมันมีหนึ่งด้วยนะประมาณนี้อาจารย์จะสื่ออันนี้คืองวดที่แล้ว นะครับ นะ ไม่รู้จะบอกยังไงจะต้องโชว์ ลอตเตอรี่ให้ดูแล้วยังไม่พอมาโชว์ ที่เราซื้อออนไลน์ให้ดูอีกนะอันนั้นก็เรื่องของดวงนะครับ เหลืออย่างเดียวคือจะซื้อให้ <laughs> วันนี้นะครับดูอ่างน้ำมนต์ของหลวงพ่อเมื่อวานนะหยิบอ่างน้ำมนต์นะครับ แต่เน้นให้แล้วนี่ครับเน้นล่าง นะครับรัฐบาลเน้นมันยังไม่ได้เลยเพราะว่าบางแห่งก็ยังไม่ออกนะ อาจารย์พูดใครดูไลฟ์สดของอาจารย์ อาจารย์พูดว่ายังไงลองย้อนไปดูวันพฤหัสที่แล้วใบฟ้าอาจารย์พูดว่ายังไงย้อนไปดูนะครับอาจารย์ยังไม่ลบไลฟ์อาจารย์บอกให้จำอะไรไว้เลขอาจารย์อาจารย์เน้นตัวไหนลองไปดูที่อาจารย์เน้นแล้วก็มาดูชุดบน น่าจะคิดออกเนาะ นะเลขของอาจารย์เนี่ย ไม่ว่าสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับเขาก็เน้น